เช้านี้มาอีกแล้วจุดเดิม มาเยี่ยมชมว่า ไข่อีกใบเขาฟักหรือยัง นะ รังนกเขา เป็นนกเขาใหญ่นะ ซูมดูใกล้ๆว่า พอเราจะได้เห็นแม่เขาบินออก นะไปละ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เช้าๆก็พามาชมนกอีกนะวันนี้ น้าเล็กพามา ลุ้นว่า ไข่ฟองที่สองเนี่ย เขาฟักหรือยังเพราะว่าฟองแรกเขาฟักออกเป็นตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้ ไข่ฟองที่สองนี่จะเป็นยังไงยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะ อันนี้ก็ เพื่อกรณีศึกษาหรือว่าเพื่อแบ่งปันให้พวกเราเห็นว่าเรื่องของธรรมชาติเนี่ยสวยๆงามๆเราไม่ควรที่จะ ไปเอาเขามาเลี้ยงนะเพราะว่า ถ้าเราไม่มีเวลาพอไม่มี อะไรที่จะไปดูแลเขานะก็ไม่ควรนะ ให้เขาอยู่อย่างธรรมชาติอิสระเสรี เดี๋ยวไปดูฮะ มาลุ้นกันหน่อยฮะว่า ตัวที่สองโผล่ออกมาหรือยังฮะนะ เป็นอย่างไร ยังเห็นฟอง ไข่อยู่ เปลี่ยนทิศทางหน่อย ยังอยู่เหมือนเดิมฮะยังอยู่เหมือนเดิม ก็ไม่รู้ว่าไข่มันจะ เสียหรือเปล่า ก็ยังอยู่เหมือนเดิมฮะนะ ยังไม่ฟักเลย